สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์จะมาให้ คำแนะนำในการดำเนินคดีเมื่อท่านถูกฉ้อโกงทางออนไลน์นะครับสั่งซื้อสินค้า แล้วถูกหลอกลวงจากมิจฉาชีพ การกระทำดังกล่าวนะครับมีความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยสี่สิบสามจำคุกนะครับไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับข้อหาที่สองมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่งเป็นการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย ก็มีโทษจำคุก ห้าปีเหมือนกันนะครับและข้อหาที่สาม นะครับก็มีความผิดฐานฟอกเงินตามกฎหมายฟอกเงินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตามมาตราห้ามาตราหกสิบมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท นะครับและนอกจากนี้มีมาตรการทางแพ่ง นะ ก็สามารถที่จะ นะครับเขาเรียกอะไร ริบนะครับทรัพย์สินให้ตกเป็นของแผ่นดินได้เพราะฉะนั้นถ้าผู้เสียหายได้รับความเสียหายก็รวบรวมพยานหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องการถูกหลอก Facebook Instagram ข้อมูลการแชท ข้อมูลการโอนเงินและไปแจ้งตำรวจทุกท้องที่ทั่วราชอาณาจักร นะครับหลังจากนั้นพนักงานสอบสวนก็จะมีทำหนังสืออายัดไปยังสถาบันการเงินเพื่ออายัดบัญชี นะครับคราวนี้การจะอายัดบัญชีได้หรือไม่นั้นพยานหลักฐานเวลานำไปพบพนักงานสอบสวนต้องครบถ้วน ชัดเจนนะพนักงานสอบสวนก็จะรีบดำเนินการให้กับท่านทันทีครับ